นี่ค่ะ เดี๋ยวก็อันนี้สีน้ำตาลอันนี้แก่
อืม
อันนี้มันจะออกแดงๆนี่แก่แล้ว อันนี้เอาไม่ยาวนะ พ่อเขาปลูกเยอะ เขาจะทำสวนเช่าย่านลิเภาอ่ะ
อันนี้หวานเนาะทีนี้จะทำแบบตรงๆใช่ไหม
Ada lah ni pakai kereta.
นี่
โล 150 180 โลไม่
เช้า
ไปอย่างไร ให้อยู่ติดกับ อันไหนก็ได้ค่ะ เราเอานิ้วมา ดำ
โอ้ไป
Tak nampak mana dah ni. เอาแบบนี้นะ
ครับ
เยอะ เชื่อดิ หมอ สุด อันนี้เล็กสุดทุกอย่างเล็ก อันนี้ของแฟนทำ อะไรกันช่วยจงเราได้มันจะไม่เห็นนะ
มันหัก ก็ ต้อง
Kita tarak. Ini kalau kita baca.
ก็คือพ่อจะได้เพื่อนมาจากเรือนจำซึ่งมีคนแนะนำมาให้มาสอนการสานกระเป๋านะคะ ก็ตั้งแต่นั้นมาก็คือพ่อก็เลยเริ่มสานมาเรื่อยๆสักช่วงหนึ่งแล้วก็จะได้เจอกับพระองค์ท่านที่มาเสด็จพระองค์ท่านก็เห็นว่า วัชพืชเนี้ยในหมู่บ้านเรามีซึ่งไม่ต้องสรรหาจากไหนแล้วก็ไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายก็สามารถหาแล้วก็มาเพิ่มรายได้ได้ ก็ตั้งแต่นั้นมาพ่อก็เลยทำต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ จะมีท่านผู้นำแล้วก็ได้แต่งตั้งให้พ่อเป็นครูประจำหมู่บ้านประจำกลุ่มของบ้านลูกาสนอ ก็ได้จัดตั้งเป็นกลุ่มก็ลูกศิษย์ก็เยอะอยู่ช่วงนั้นก็ทำได้มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อะไรครับ
ราคาผลิตภัณฑ์เหมือนใบนี้ก็อาจจะแพงนิดนึงเพราะว่าเราได้ประกอบไปแล้วแล้วก็จะเป็นกระเป๋าสำเร็จซึ่งข้างในก็จะบุผ้าอะไรเรียบร้อยก็อยู่ประมาณ10,000 กว่าบาท ค่ะก็ประมาณ 14,000 15,000 แล้วก็จะมีมันจะมีหลายรูปแบบนะคะอันนี้จะเป็นข้างในของเขา ค่ะ เราจะมีตั้งแต่ทรงกลมแล้วก็จะเป็นพานค่ะ แล้วจะเป็นสี่เหลี่ยมราคาก็จะแตกต่างกันไปตามรูปทรงแล้วก็ขนาดของกระเป๋าแล้วก็ลวดลายเส้นที่จะซื้อหรือว่าสนใจที่จะมาดูแลสินค้าเบอร์ติดต่อนะคะก็จะเป็น 0935578096